สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีสมาชิกท่านอื่นๆด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปของหุ้นนิเคอินะครับ รอบบ่ายนะฮะ งวดวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ หลักสิบ สอเสือ หลักหน่วยนอหนูเหมือนเดิมนะครับ ซื้อได้ทั้งบนและล่างนะครับ อันนี้ผมจะเน้น เน้นให้ตัวหน้าๆมาเลยนะฮะ เน้นเลขศูนย์นะครับ เป็นตัวหลักนะครับ วิธีการจับเลขก็เหมือนเดิมนะครับ อย่าง อย่างเช่นนะ ผมจับให้ดูนะครับ นี่นะ เก้าศูนย์ นี่คืออันนี้นะครับ แปดเก้า คืออันนี้นะครับ จับสอเสือแล้วก็น้องหนูมาเขียนต่อกันนะฮะ แปดศูนย์ แปดเก้า แปดแปด แปดห้า แปดหก นะครับ เก้าศูนย์ เก้าเก้า เก้าแปด เก้าห้า เก้าหก นะครับ ศูนย์ศูนย์ ศูนย์เก้า ศูนย์แปด ศูนย์ห้า ศูนย์หก หนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้า หนึ่งแปด หนึ่งห้า หนึ่งหก จะเห็นว่าเลขมัน มันเหมือนเหมือนกันนะครับ สามารถสลับที่ได้นะครับ ก็คือออกตัวกลับได้นั่นเองนะครับ ผมจับให้ได้ตามนี้นะฮะ ใครชอบก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ลองจับเองแบบที่จับให้เห็นเมื่อสักครู่นะครับ คลิปนี้มีสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ